ก็จะนำดอกไม้ที่ตัวเองเตรียมมาที่อยู่ในมือของนักเรียนนะครับ มาไหว้ครูที่หน้าเวทีเช่นกันนะครับ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนทุกคนนะคะได้ไหว้คุณครูเสร็จเรียบได้ เป็นการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ในวันครูค่ะ
เสร็จแล้วเราทั้งหมดนะครับจะร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่สามนะครับ
ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามบ้านนาตาล่วงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ค่ะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ค่ะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ปาเต ราจาริยา โห ติ
นักเรียนพนมมือนะลูก
คุณู ตารา นุสาสกา ข้า ขอ พระนมน้อมสักการ บูรพ คณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา อีกทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกา ปัจจุบัน ข้า กาเร เต เต นามามิหัง
ไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ
ค่ะและตัวแทนนะคะของนักเรียนที่ถือพานนะคะ ของพานขึ้นมาเลยนะคะลูก หยิบพานขึ้นมาเลยค่ะน้องอนุบาล
เชิญนะครับ
และสภานักเรียนก็จัดเก้าอี้เพิ่มอีกสี่ตัวนะคะ ลำดับต่อไป ค่ะน้องยกกลางก้มลงกราบเลยค่ะกราบคุณครูเลยค่ะถ้าคุณครูนะ อ่าแล้วก็มีนักเรียนนะคะหยิบดอกไม้ส่งให้คุณครูเลยลูก อ่าหยิบดอกไม้ส่งให้กับคุณครูนะคะ อ่าแล้วก็ ก้มลงกราบคุณครูอีก อ่าวางดอกไม้ไว้ข้างตัวนะคะระหว่างกราบ คุณครูลูก ก้มลงกราบคุณครู กราบคุณครูเลยก้มลงกราบลูกอ่ามือส่งเงยหน้าขึ้นเลยลูก แล้วก็หันไปทางด้าน ขวามือนะคะหันไปเลยค่ะหันไปทางที่แสดงนักเรียนผู้ชายนะคะพี่ผู้ชาย แล้วก็ทางขวาหันเลยลูกขวาหันแล้วก็เราเดินเข่าไปเลยนะคะ อ่าพยายามเดินเข่าและเราไม่แกว่งมือ อ่าแล้วก็ลงกราบคุณครูพร้อมกันนะคะอ่าสวยมากเลยนะคะ อ่า เงยหน้าขึ้นนะคะแล้วก็หยิบดอกไม้ส่งให้คุณครูนะคะส่งให้คุณครูลูก นะคะ ค่ะแล้วก็ แล้วนะคะผู้หญิงป สามนะคะ อ่ายืนประจำคุณครูนะคะนั่งลงนะคะนั่งลงช้าๆอ่าวางดอกไม้ข้างตัวเลยลูกอ่า ก้มลงกราบพร้อมกันค่ะ อ่ากราบคุณครูพร้อมกันหนึ่ง
ให้คุณครูนะครับ แล้วก็กราบอีกครั้งหนึ่ง แล้วครูก็จะให้พรนะเสร็จแล้วก็ ขึ้นมา ขวาหันไปได้นะครับ อันนี้เป็น ของ ที่ป ปห้าแล้วนะครับ นะ หันหน้าให้ตัวคุณครูนะครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกัน วางดอกไม้ครับ หนึ่งสองสามกราบ กราบเลย อ่าแล้วกราบพร้อมกันนะเตรียมตัวหนึ่งสองสามกราบ อ่ะนั่งแล้วมานั่งพับเพียบนั่งพับเพียบครับแล้ววางดอกไม้ไว้ข้างๆวางดอกไม้ไว้ข้างลำตัวครับแล้วกราบพร้อมกันนะหนึ่งสองสามกราบ กราบเสร็จแล้วยื่นดอกไม้ให้คุณครูครับ ยื่นดอกไม้ให้คุณครูครับ วางดอกไม้ให้ครูเออ ดีมากอ่าเสร็จแล้วกราบอีกหนึ่งครั้ง อ่ากราบ กราบเลยกราบครับกราบ โอเคเสร็จแล้วขวาหันเดิน หนึ่งสองสามกราบ เออดีมากอ่าเสร็จแล้วก็ยื่นดอกไม้ให้คุณครูครับ
เรา นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามบ้าน
นาตาล่วง เรามีคุณครูผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ ความสามารถ ท่านคอยถ่ายทอดความรู้ให้แก่พวกเรา ทั้งนี้เพื่อให้เราไปพัฒนาสังคม และประเทศชาติ คุณครูของเราเปรียบดังดวงประทีปที่คอยให้แสงสว่างให้ศิษย์พ้นจากความมืด ท่านคอยประคับประคอง คอยส่งเสริม ให้เราเจริญก้าวหน้าในทุกวิถีทาง เสียสละอดทนด้วยความเต็มใจ ทั้งนี้เพื่อให้ลูกศิษย์พบแสงสว่างแห่งปัญญา เราทุกคนรักคุณครู คือต้นแบบนำทางสร้างชีวิต คือผู้คิดสืบสานงานยิ่งใหญ่ คืออาทิตย์ส่องสว่างกลางดวงใจ คือผู้ให้ความรู้คู่คุณธรรม
ชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้อง ครูบา
หินค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือนะคะให้กับโรงเรียนนะคะ การเรียนดีเด่นนะคะ นะตะโกนนะคะหรือโห่นะคะ
นายทิติพัฒน์เพชรหินครับ และลำดับสุดท้ายชั้นเด็กหญิงขายิกา
อ่ะ วันนี้ที่นักเรียนร้องเพลง นักเรียนทราบความหมายเพลงไหมคะสองเพลงที่นักเรียนร้อง อ่า ไม่ทราบ ในเพลงก็คือต้องการให้นักเรียนรู้ถูก รู้ผิด ใช่ไหมคะอ่า รู้ถูก รู้ผิด รู้ชั่ว รู้ดี นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าณปัจจุบันสังคม สังคมเรานะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าจะมี ลูก ที่เป็นยังไงคะ มีฆ่าพ่อฆ่าแม่ด้วยใช่ไหมคะ นั่นแปลว่า เราไม่รู้ถูก ไม่รู้ผิด ไม่รู้ชั่ว ไม่รู้ดี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในความหมายของพิธีไหว้ครูวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะครูที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ
ช่วยเชิดชู ศิษย์ดีช่วยเชิดครูชูศักดิ์ศรี ครูชูศิษย์เพราะว่าคิดให้ศิษย์ดี ศิษย์ชูครูเป็นผู้มีกตัญญูค่ะสำหรับพิธีการวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงนะคะ